สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ดามาพร้อมกับเมนูไส้ย่างสไตล์เกาหลี มาดูวิธีทำกันเลย เริ่มแรกนะคะ พี่ดาได้เตรียมไส้ไว้แล้วค่ะ ไส้วันนี้ที่พี่ดาใช้นะคะ ก็จะมีไส้ใหญ่ค่ะ แล้วก็ไส้อ่อน วิธีการล้างไส้ใหญ่นะคะ เดี๋ยวพี่ดาแปะลิงก์ไว้ให้ค่ะ นอกจากไส้แล้วนะคะ ก็จะมีขิงแก่ และก็ต้นหอมค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ นำกระทะขึ้นตั้งไฟ จากนั้นใส่น้ำลงไป ต้มจนกระทั่งน้ำเดือดค่ะ เติมเกลือ น้ำเริ่มเดือดอ่อนๆ ใส่ต้นหอม พี่ดาเอาต้นหอมไทยนะคะ มัดเป็นจุกค่ะ แล้วก็ใส่ลงไปแบบนั้นเลย ถ้าใครมีต้นหอมญี่ปุ่นนะคะ สามารถใช้ต้นหอมญี่ปุ่นได้เลยค่ะ ตามด้วยขิงแก่ค่ะ สักประมาณ สองสาม แว่นแบบนี้นะคะ พี่ดาขอเพิ่มเติมค่ะ ใส่ใบกระวานลงไปสักหนึ่งใบนะคะ เพื่อดับกลิ่นค่ะ จากนั้นตามด้วยไส้อ่อนและไส้ใหญ่ค่ะ ไส้ใหญ่นะคะ ส่วนใหญ่เขาจะต้มมาแล้วค่ะ แต่ว่าเราก็จะต้มเขาอีกรอบนึงนะคะ เพื่อความเปื่อยนุ่มค่ะใครมีเวลานะคะ จะต้มแยกหม้อกันก็ได้เนาะ เพราะว่าไส้ใหญ่นะคะ ถึงแม้เราจะล้างเขาดีแค่ไหนนะ เขาก็จะยังมีกลิ่นเล็กน้อยค่ะ ถ้าบางคนไม่ชอบกลิ่นของเขานะคะ เวลาเอาไส้อ่อนลงไปต้มรวม อาจจะทำให้มีกลิ่นแรงได้เนาะ อาจจะแบบไม่ชอบกลิ่นนะคะ แต่ว่าของพี่ดาขอต้มรวมเลยเนาะ ไม่ค่อยมีเวลาค่ะ เวลาน้อย ต้มไส้ของเรานะคะ ไปเรื่อยๆด้วยไฟกลางค่ะ ใช้เวลาต้มนะคะ ประมาณหนึ่งชั่วโมงค่ะต้มเพื่อให้ไส้ของเราสุกนะคะ แล้วก็มีความเปื่อยนุ่มค่ะ ถ้าเราไม่ต้มก่อนนะคะ เวลาเราเอาไปคลุกซอสนะคะ แล้วก็ย่าง เขาจะสุกยากเนาะ แล้วก็อาจจะทำให้ไส้เขาไหม้นะคะ แทนที่จะกรอบค่ะ แต่ว่าถ้าเราทำให้เขาสุกก่อนนะคะ เราจะใช้เวลาย่างไม่นานค่ะ แล้วก็เปลือกข้างนอกของเขานะคะ หมายถึงด้านนอก หนังด้านนอกของไส้นะคะ ก็จะมีความกรอบนะคะ กรอบจากการย่างค่ะ แล้วก็ข้างในก็จะยังนุ่มอยู่นะคะ ไม่ ไม่ดิบเนาะกดกดไส้นะคะ ให้จมน้ำค่ะ เสร็จแล้วก็ต้มต่อไปเลยนะคะ อย่าคนนะ โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำซอสรอกันก่อนเลยค่ะ มาถึงขั้นตอนการทำซอสที่เราจะใช้ในการคลุกไส้นะคะ พี่ดาเตรียมไว้แล้วค่ะ ก็จะมีพริกป่นเกาหลี กระเทียมสับ เกลือ แล้วก็พริกไทยนะคะ เททั้งหมดใส่ลงไปในชามผสมค่ะต่อมานะคะก็จะเป็นเต้าเจี้ยวเกาหลี เต้าเจี้ยวเกาหลีนะคะ ก็สามารถซื้อได้ตามท็อปนะคะ แมคโคร บิ๊กซี เดี๋ยวนี้ก็มีแล้วค่ะ นี่นะคะ ใส่ลงไปเลย ก็จะไม่ใส่เยอะนะคะ ใส่แค่ช้อนเดียวพอค่ะ เดี๋ยวจะเค็ม ต่อมานะคะก็จะเป็นโคชูจังค่ะ เผื่อมีใครสงสัยนะคะว่าเต้าเจี้ยวเกาหลีหน้าตาเป็นยังไงก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ไปหาซื้อได้เนาะซอสเต้าเจี้ยวแบบนี้ค่ะ ตามด้วยซีอิ๊วเกาหลี น้ำเชื่อมค่ะ ก็เป็นน้ำเชื่อมมิตรผลธรรมดานี่แหละนะคะ พี่ดานะคะเคยไปทานไส้ย่างเกาหลีแบบนี้ที่ร้านซูกิชินะคะ คืออร่อยมากๆค่ะ มีรสชาติออกหวานเค็มนะคะ แล้วก็นุ่มมากๆค่ะ ส่วนผสมอีกหนึ่งอย่างนะคะที่พี่ดาจะใส่ค่ะ ก็คือเหล้าบ๊วย ถ้าใครไม่มีนะคะจะใช้เป็นโซจู เหล้าแดง หรือเหล้าขาวก็ได้ค่ะ ใช้ได้หมด แต่อันนี้พี่ดาดองเหล้าบ๊วยไว้เนาะ ก็เลยใช้เหล้าบ๊วยค่ะ จะได้มีกลิ่นหอมค่ะ ถ้าใครมีน้ำมันงานะคะ สามารถใส่น้ำมันงาลงไปด้วยก็ได้นะคะ แต่วันนี้พอดีพี่ดาไม่มีค่ะ พี่ดาก็เลยจะไม่ใส่นะคะ เสร็จแล้วก็คนค่ะ คนให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันค่ะ ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้วพักไว้นะคะ เดี๋ยวพอไส้ของเราได้ที่ค่อยนำมาคลุกกับไส้ค่ะ เดี๋ยวมารอดูกันตอนที่ไส้ของเราได้ที่แล้วค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ พี่ดาก็ต้มค่ะ ต้มไส้มาเป็นเวลาประมาณชั่วโมงกว่าๆแล้วนะคะ พี่ดาจะพอแล้วค่ะ ก็ปิดแก๊สได้เลย เสร็จแล้วนะคะ นำไส้ที่เราต้มเสร็จเรียบร้อยนะคะ ไปหั่นให้เป็นชิ้นพอดีคำค่ะ พอหลังจากที่หั่นเป็นชิ้นเสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวนำมาคลุกซอสกันค่ะ ค่ะ ตอนนี้พี่ดาก็หั่นไส้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้ชิ้นที่ขนาดพอดีคำแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำไส้ค่ะ มาผสมกับซอสที่เราเตรียมไว้นะคะ เริ่มจากไส้อ่อนก่อนเลยค่ะ แล้วก็จะคลุกนะคะ คลุกแบบฉ่ำๆไปเลยนะคะ นี่พี่ดาทำน้ำซอสเยอะเลยค่ะ เสร็จแล้วก็เอาแยกออกไปนะคะ ไส้อ่อนเสร็จแล้วใส่ไส้ใหญ่ลงไปค่ะ พี่ดาผสมไส้ใหญ่เป็นอย่างสุดท้ายนะคะ เพราะว่าไส้ใหญ่เขาจะมีกลิ่นเนาะ แต่ว่าพี่ดาบอกเลยนะคะว่าถ้าทำตามพี่ดานะคะ ตั้งแต่วิธีการล้างนะ มาจนถึงวิธีการต้มนะคะ กลิ่นจะหายไปเยอะมากค่ะ แล้วก็คือจะไม่ไม่มีกลิ่นมารบกวนเวลาทานเลยเนาะ อันนี้ confirm ค่ะ เพราะว่าเวลาพี่ดาทำไส้นะ พี่ดาจะทำแบบนี้ตลอด ทำพะโล้หรืออะไร พี่ดาก็จะใช้วิธีล้างไส้แบบนี้ค่ะ เวลาทำไส้ใหญ่นะคะ ให้บีบบีบนวดๆเขาสักนิดนึงค่ะ ตัวซอสจะได้ดูดเข้าไปอยู่ในไส้นะคะ ค่ะ เสร็จแล้วก็เอาตักใส่จานไปเสิร์ฟค่ะ คลุกเสร็จเรียบร้อยนะคะ ไส้ของเราก็จะได้ลักษณะหน้าตาแบบนี้ค่ะ สามารถนำไปย่างนะคะ ทานคู่กับผักสดนะคะ กิมจิและเครื่องเคียงต่างๆได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนูไส้ย่างสไตล์เกาหลี ลองไปทำทานกันดูนะคะ วันนี้นะคะพี่ดาต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ
ชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้พี่ดาด้วยนะคะ